หน่อย
พลังทรัพย์ลานนาวัฒไทยครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
1 เดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ลานาครับ
อยู่ที่จังหวัด
พัทลุงครับ
กับที่เดิมเลยใครไปเป็นผู้บังคับซ้อมมั่ง
ครับ มีชาติพยัคฆ์กับพี่ๆในค่ายครับ
พวกในค่ายเยอะเนาะตอนนี้เราอายุ
17 ปีครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
165
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
58ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ได้หมดครับ
วันนี้จะต้องมาเจอกล้าศึกนะ
ครับ
พอดีคู่ต่อยเราเอฟวันถอนไป
ครับ
กล้าศึกนี่ยังไม่เคยต่อยกันแน่นอน
ครับ
ครั้งแรกเลยและได้ทันดูยังเขามวยแบบไหนสไตล์ไหน
มีฝีมือครับ
วันนี้มาเจอกล้าศึกวางเกมวางแผนไงดี
ก็ตามสไตล์ครับ
ต่อยตามสไตล์เราไปก่อนเนาะไปแก้ไขอาวุธเขาเดียวล่าสุดเราต่อยไปที่
อ้อมน้อยครับ
วันนั้นต่อยกับ
ลูฟี่ครับ
ไปยังมั้ง
ได้คะแนนครับ
พลาดแพ้คะแนนลูฟี่เหรอแพ้แบบไหนขาดเลยหรือว่าเบียด
เบียดครับ
อ๋อเบียดการวันนั้นต่อยอยู่เวท 118วันนี้เลยปล่อยไปต่อย120เนาะเมื่อเช้ามาเป็นไง
118 ครับ มาพอดีครับ
มาผัดเรียบร้อยร่างกายไปที่กี่เปอร์เซ็นต์
เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พอมาแจ้งเกิด
ครับ
เอาชนะกับใครนะ
ครับ
คุมมากี่กิโลครับ
3-4 กิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
30-40ครับ
คนจังหวัด
พัทลุงครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับจะทำให้เต็มที่ครับ
วันนี้เปิดหัวคู่แรกช่องทูเลย
ครับ
ขอให้โชคดีขอบคุณครับ